สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ ผมอยู่ที่ บี วาย ดี BYD CG บางใหญ่นะครับ BYD CG บางใหญ่อยู่ถนนกาญจนาภิเษก อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกขวามือก็ไปสุพรรณซ้ายมือเข้ากทม BYD CG บางใหญ่อยู่เยื้องๆกับซอยวัดลาดปลาดุกตรงนู้นนะครับ ก็มี BYD Dolphin อี วี Atto สาม อี วี แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น หก หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เป้าหมายวันนี้นะครับพี่น้องครับผมมาดูตัวนี้นะครับ เจ้า Seal ห้า ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถ้าจัดประเภทรถง่ายๆก็ประมาณรถ Plug-in Hybrid นะครับที่ผมสนใจเพราะว่าราคาราคามันค่อนข้างโอเคนะครับ ราคามันโอเคเลยนะครับ
ได้ครับ สวัสดีครับท่านลูกค้า
อ้าวสวัสดีน้องครับสวัสดีน้องชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อหมูครับ
น้องเป็น
เป็นที่ปรึกษาทางการขายของโชว์รูมนี้ครับ
เป็นที่ปรึกษา ของโชว์รูม BYD
CG บางใหญ่ครับ BYD CG
เบอร์โทร อะไรนะ เบอร์โทรที่นี่
เบอร์โทรที่นี่อยู่
อ้อเบอร์หมูเองก็ได้อ่ะขอโทษเถอะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าแปดสี่หนึ่งครับ
ถ้ามีคนสนใจรถ
ยินดีครับ
BYD โทรปรึกษาน้องได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีมากครับ
อ่าวันนี้พี่เนี่ยพี่สนใจตัวนี้
ครับครับ
ตัวนี้เนี่ยหมูอธิบายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ตัว Seal ไฟว์เป็นรถ Plug-in Hybrid ของ BYD CG บางใหญ่นะครับก็เป็นรถของ
ครับผม
BYD นั่นเองครับ ตัวนี้ใช้ในส่วนของตัวน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าด้วยครับ เป็นหลักในการขับนั่นคือไฟฟ้านะครับ ก็คือใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนครับพี่ท่านลูกค้าครับ
เออ ตัวนี้ตัวนี้ตอนนี้ค่าตัวเท่าไหร่หมูครับ
ตอนนี้นะครับราคา Early Bird นะครับจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
หมายถึงว่าเจ็ดแสนมีทอนหนึ่งร้อย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ จากเดิมเขาขายราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีส่วนลดลงไป เจ็ดหมื่น บาทครับสำหรับตัวนี้ครับ
อ๋อเหลือเหลือไม่ถึงหกแสนเอ้ยเหลือไม่ถึงเจ็ดแสนนะครับ
เหลือไม่ถึงเจ็ดแสนใช่ครับใช่ครับ
ก้าวแล้วเรามีสมมุติว่าพี่สนใจหรือมีคนสนใจเนี่ย ราคานี้มี
ครับ
option อะไรพิเศษไหมหมายถึงว่าอาจจะมีดอกบงดอกเบี้ยของฝันของแถมอะไรเงี้ย
นะ
หมูครับ
ของ BYD นะครับในทุกภูมิภาคทุกจังหวัดนะครับเราขายในส่วนของตัว One Price Policy ซึ่งเราใช้ราคาเดียวกันโดยทั่วไปนะครับ นั่นคือเอ่อราคานี้ส่วนลด เจ็ดหมื่น บาท และณปัจจุบันเราตอนนี้เราแถม Home Charger ให้ท่านลูกค้าด้วยครับสำหรับการออกรถในช่วงเดือนกันยายน
อ๋อ หมายถึงคันนี้ก็ใช้ home charger ได้ใช่ไหมครับเพราะมันเป็น plug-in
ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช่ครับเป็น plug-in ที่สามารถเสียบชาร์จแบตได้นั่นเองครับถ้าเป็นไฮบริดจะชาร์จไม่ได้นะ
เออแล้วเอลเอล อ่าไอ home charger นี่มูลค่าเท่าไหร่ครับ
มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับตัวซีด้าครับที่แถมให้พร้อมติดตั้งนะครับ
โอเค นะครับ น่าสนน่าขรำนะครับ
<laughs> ได้ครับนี่ยังไม่รวมของแถมอีกประมาณ สิบสอง รายการนะครับที่มี
อ่าโอ สิบสองรายการใช่ไหมครับ
ใช่ไหมก็จะ ใช่ครับมี
โอเค ยังไงพี่ขอขอบคุณหมูนะได้โอเคครับ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับท่านลูกค้าขอบคุณมากครับได้ครับ
สวัสดีครับเออนะครับ ก็น้องเขาเป็นเจ้าที่ฝ่ายขายของ BYD CG บางใหญ่ตรงนี้นะครับ ตามที่น้องๆได้ยินได้ฟังนะ ทีนี้ผมผมเองเนี่ย ก็ยังรู้ๆกันอยู่นะ ว่า ผมรีวิวรถทำรถแก้ปัญหารถมาเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่า ถ้าจะให้ฟันธงนะพี่น้องนะ ผมถือว่าคุ้มค่าน่าใช้ คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปนะครับ ยิ่งเปรียบเทียบกับรถญี่ปุ่น ยิ่งเห็นชัดเจนว่า ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ พี่น้องจ่ายในราคารถเล็กๆของญี่ปุ่น แต่ได้ตัวถังบอดี้ ขนาดนี้นะครับ ในราคาเท่านี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าคุ้มค่าน่าใช้นะครับ ตามสเปคของ BYD เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เบนซิน แล้วก็ทำงานผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย เบ็ดเสร็จวิ่ง ผมว่าน่าจะได้เกินพันกิโลพี่น้องครับ น้ำมันเต็มถัง น้ำมันเต็มถังเนี่ยสี่สิบห้าลิตร พี่น้องลองคำนวณดู วันนี้ลิตรหนึ่งสามสิบกว่าบาท สามสิบเอ็ด สามสิบสองบาท ก็ประมาณ พันสาม พันสี่ แล้วคุณวิ่งได้พันกิโล บวกบวก เฉลี่ยกิโลละบาท สามสิบบาท สี่สิบ โอเคไหมล่ะ โอเคนะครับ พอดีน้องเซลล์ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึง ผมให้ดูภายในนะครับ กว้างมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าภายในของ BYD Seal ห้า ตัวนี้เนี่ย ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ผมหนัก เจ็ดสิบห้า กิโล นั่งแล้วก็ไม่ได้อึดอัดนะครับ ไม่ได้อึดอัดเลยนะครับ ดูดูนะ นี่นี่นี่ผมนั่งถ่ายจากข้างหลังให้นะ ข้างหลังเนี่ยดูสิเห็นไหม เบาะ สามคน หน้าสอง หลังสามนะครับ มีที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางใหญ่โตแหละ ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นเจ้าตลาด ก็ประมาณ รู้ๆอยู่นะ ว่ารุ่นไหนเทียบได้นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูฝาท้าย ปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงกลางนะ น่าจะเดาไม่ผิดตรงนี้ อ่าเนี่ยนะครับ เห็นไหม กว้างมาก นะครับ ก็ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่าโอเคแบบนี้นะครับ ไม่ต้องปวดหัวไงนะครับ ไม่ต้องปวดหัวนะครับ BYD Seal ห้า ดี เอ็ม ไอ นะครับ ราคาจริงๆมัน เจ็ดหกเก้าเก้าร้อย แล้วก็ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นดอกเบี้ยสรรพสามิตนะครับ อัตราดอกเบี้ยน่าจะคิดจาก ซี ซี รถ แล้วก็คิดจากรูปแบบของ ไฮบริด Plug-in Hybrid นะครับ ให้ดูภายในนะ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง สวยไหม จีนเนี่ยเขาออกแบบรถผมว่าสวยนะ สวยงามแหละ ถูกจริต นะครับ คอนโซลกลาง พวงมาลัย ไม่รู้หนังแท้หนังเทียมขอโทษด้วย สามก้านนะครับ มีปุ่ม control ต่างๆ ซ้ายขวา หันไปมองด้านหลัง เห็นไหมล่ะ โอเคไหมโอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์นะ ล้อกี่นิ้ววะ ล้อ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 ไอ เบอร์อยู่ไหนวะ สองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ด ล้อสิบเจ็ดนิ้ว ยางสองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ดใครนึกถึงขนาดยางไม่ออกจะบอกให้ก็ได้ว่า Honda เอช อาร์ วี Gen หนึ่ง ก็ใช้ยางเบอร์นี้แหละ สองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ด นะครับพี่น้องอ่ะ นี่มีกล้องหน้าด้วยนะครับมีกล้องหน้าด้วยแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเรดาร์นะครับ ถ้าสไตล์รถญี่ปุ่นก็ประมาณ Adaptive หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะวางไว้อ่ะ ฝากระโปรง นี่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องดอทแขนคู่แหละผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะอ่ะ อ่ะน้องหมูขอบคุณมากน้องหมูเขาก็อยู่ตรงนี้นะนะสายไฟสีส้มสัญลักษณ์ของไฟฟ้าแรงสูงนะครับนะครับ
ใช่ครับแรงดันสูง
อ่านะครับก็ถือว่าโอเคไหมล่ะผมในมุมมองของผมคุณจ่ายเงิน เจ็ดแสน บาททอนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุ้มครับพี่น้องนะครับคุ้มแหละแล้ว ระบบไฮบริด Plug-in Hybrid พวกนี้นะ ในเรื่องเทคโนโลยีโน้ตฮาวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อนมากมายนักนะครับก็สนใจก็ลองมาดูที่ สนใจก็ลองมาดูที่ BYD CG บางใหญ่ตรงข้ามซอยวัดลาดประดุกนั่นแหละมีน้องเซลล์โดยเฉพาะน้องหมูเมื่อกี้ ต้อนรับขับสู้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะก็ถือว่าคึกคักระดับหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง ก็ฝากไว้พิจารณา นะครับที่ผ่านมารถขนาดนี้ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ล้านหนึ่งอ่ะล้านบวกลบแต่นี่เป็นรถที่ แบรนด์จีนเนี่ย เจ็ดแสนบวกลบเนี่ย ถือว่าคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปผมแซมนะครับ ก็ขออนุญาตจบ การรีวิวเบื้องต้นขนาดนี้นะครับ ก็ลอง walk in ไปที่ศูนย์ BYD ใกล้บ้านท่านแล้วกันนะครับเราไปดูนะครับว่าถูกจริตของท่านหรือไม่อย่างไรนะครับอ่าน้องหมู
ได้ครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณทุกท่านมากจริงครับขอบคุณท่านลูกค้า
ขอพี่ขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งเบอร์ส่วนตัวก็ได้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสี่แปดหนึ่ง ครับสำหรับเบอร์ติดต่อผมครับเป็นช่องทางส่วนตัวได้เลยครับขอบคุณครับ
อ่านะครับผมเองแซมขอขอบคุณ BYD CG บางใหญ่นะครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับซอยวัดลาดประดุกอยู่ถนนกาญจนาภิเษกขาเข้าจากสุพรรณบุรีนะครับโดยเฉพาะเจ้านี่นะนี่เนี่ยซิล ห้า ดี เอ็ม ไอ นะครับอ่าพูดง่ายๆก็เป็นรถแบบไฮบริดแบบ plug-in แบตเตอรี่ สิบแปด กิโลวัตต์ชาร์จได้อะไรได้วิ่งด้วยโหมด อี วี หนึ่งร้อย กิโลหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลได้มั้งคุณคิดดูสิใช่ไหมน้ำมันเต็มถัง สี่สิบห้า ลิตรพันกว่าโลกรุงเทพเชียงใหม่มีเหลือด้วยซ้ำไปโอเคสวัสดีครับ